ครับวันนี้ลูกค้ามาซื้ออะไรเธอ
ไป
ได้น้ำมันปตท2ขวดค่ะขวดละ 75 บาท
ไปแล้วต่อไป
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็นี่
ไปถึงเรื่องนี้ก็
น็อตอะไร
น็อตอะไรคะเธอ
น็อตโช้คหลัง
น็อตโช้คหลังนะคะ1 ชุด 120 บาทเป็น
นี่เป็น6 สกรู
ไปมา
เลสนะไม่เป็นสนิม
นี่
ตรงเดี๋ยวภาพ
นะ
กรอบป้ายมีค่ะตรงนี้ก็มีจ้ะ
ป้ายมีครับจะให้เลือกนะครับ
ไม่ใช่ว่าเสีย
อ่ะ
เอาใหม่
สีนี่มันอะไร
เอานี่
อันนี้อันแรกเลย
เนี่ยอันไหนดีคะอันนี้ก็จะ
อันแรก
เห็นไหม
อันนี้
มันอ่ะ
150 120 390ค่ะ อยู่ไกลไหมจ๊ะเนี่ย
อยู่แค่นี้
อยู่ค่ะโอ้ สวิตช์กุญแจเดี๋ยวหนูไอ้นี่
ใช่
ก็สั่งให้ที่นี่สั่งให้อะไรน่ะ
อ๋อ
ที่พี่มาเอาตาไฟแล้วก็กระจก
อ๋อ
แล้วก็ข้างหลังไฟท้ายอะไรน่ะที่
อืม
อ๋อ
นี่แหละ แล้วก็โช้คน่ะ
ว่าแล้วใส่โช้คร้านเราผมว่าแล้วเนาะใส่ตาไฟมาแล้วเหลือไม่กุญแจตอนแรกไม่สั่งไปทีแรกอ่ะจะได้ไปไอ้นั่นทีเดียวเลย
นั่นเลย
โอ้แล้วของเก่าเขาใช้ไม่ได้ครับตาไฟเอเนี่ยข้างหลังอ่ะ
มันหลุดไปเลยมันหายไปเลยไง
อืม ไม่งั้นก็สั่งไว้
มัน โดนชนนี่โดนชนคนนี้หลุด
อ๋อ
สั่งไอ้นี่ไปเลยมาโกนหลังนั่นไง
อืม
ไฟโกน
เสร็จนานยังประกอบเสร็จนานยังพี่
นะ
ประกอบเสร็จนานยังเนี่ย หรือเพิ่ง
ก็ตกไปรุ่นนั้นก็เสร็จเลยมันกี่วัน ใส่เองไง
อืม โอ้ใส่เอง
ใส่เองด้วยนะ
อืม เนี่ยเดี๋ยวใส่รถชกหลังอะไรก็ดี อืม
ก็
แต่ก็ไม่เห็นอ่ะแล้ว ส่วนช่วงหลังอันนี้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ช่วงนี้นะ ช่วงชกเนี้ยชกคนช่วงนี้
แขนที่หายหมด
ช่วงนี้หายหมดเลย
อืม
ข้างหน้าก็แตกตรงนี้แตก
อ่ะแล้วข้างหน้าไปชนไหนเขาชนข้างหลังหรือไหลไปชนอะไรอีก
ไหล
มันไปกับถนนนั้น
ไปถนนนะ
อืมแต่ชุดสีไม่เป็นไรนี่มีติ๊กเกอร์ร้านเราด้วยเออ
แปะไว้
อืม
ไปแต่
อืม
ให้ไปก็แปะไว้ไง
ได้ค่ะขอบคุณมาก
นี่โห
นี่ ไฟหน้านะคะไม่แจ่มเปลี่ยนโคมไฟหน้าได้นะคะใสแบบนี้เลยทุกคน
นั่นแหละ
ไฟหน้าไฟเลี้ยว
น้ำโคน
โชค
นี่โช้คบางโคนลูกค้าก็มาสั่งที่ร้านนะคะวันนี้มาหาสวิตช์กุญแจได้น้ำมันเครื่องได้กรอบป้ายทะเบียนได้น็อตโช้คไปนะคะ
อืม ได้ครับขอบคุณครับถ้าเหลืออะไรก็แวะมาครับ
สวิตช์กุญแจเดี๋ยวรอดูในคลิปค่ะเพราะว่าหนูมีของเหมามาใหม่แต่ยังไม่ได้รื้อ
ใช่ครับกองเบลเลอร์เลย
ใช่
เดี๋ยวว่างๆ